หลังจากที่เรา กล้าเมล็ดผักลงในกล่อง ที่เรานำไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เอาออกมาไว้ข้างนอกแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่สอง ต้นกล้าของเราก็จะงอกออกมาแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะ เอาลง แผ่นโฟมนะคะ เอาส่วนที่เป็นรากลงไปเรียงไว้นะคะ อันนี้เอาออกมาไว้ สองวัน ต้นจะใหญ่นิดนึงค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวลำต้นจะหักค่ะ ต้นกล้า เรียงไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใจเย็นๆเหมือนเดิมค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวรากจะหักค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เอาลงไปในแผ่นโฟม แผ่นโฟมของเราก็จะเป็นรูไว้นะคะ ตัดไว้เป็นช่องเป็นช่องแล้วก็เอาราก ต้นกล้าผักของเรา เอาจิ้มลงไปตรงรูที่เจาะไว้ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ปลูก ไว้ให้ต้นกล้าใหญ่นะคะ แล้วเราค่อยจะนำไปปลูก ลงในกล่องโฟมค่ะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเมล็ดพันธุ์จะหมดค่ะ ค่อยๆเรียงค่ะ ขั้นตอนนี้ อาจจะช้าหน่อยนะคะ เมล็ดพันธุ์ผักที่เรากล้าไว้ค่ะ กรีนคอสค่ะ กรีนคอส ที่เรากล้าไว้สองวันที่แล้วนะคะ วันนี้ก็โตแล้วค่ะ พอเราเรียงเมล็ดกล้าพันธุ์ผักเสร็จแล้ว แล้วก็นำน้ำเทลงไปเลยนะคะ น้ำตรงนี้ไม่ไม่ต้องตวงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย เทไปให้เต็ม ให้ชุ่ม ฟองน้ำเลยค่ะ ให้ชุ่มฟองน้ำเลยนะคะ เทลงไปค่ะ เทไปให้ชุ่มแล้วก็ กดฟองน้ำลงให้อมน้ำให้ชุ่มน้ำนะคะ รอให้ต้นกล้าเจริญเติบโตประมาณ สี่วัน เราค่อยจะมาใส่ปุ๋ยกันค่ะ ตอนใส่ปุ๋ยก็ประมาณ สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ พอเอาน้ำใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปตากแดดอ่อนๆได้ค่ะ นำต้นกล้าไปตากแดดอ่อนๆได้เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเรารับแสงจากดวงอาทิตย์ ต้นกล้าก็จะเจริญเติบโตง่ายนะคะ สำหรับขั้นตอนการเรียงเมล็ดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ